ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับ วันนี้พาไปรู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะฮะเขาอยู่ในซอยพุทธบูชา ซอยวัดยายล่มนั่นเองนะ กับร้านที่ชื่อว่าข้าวมันไก่ตัวเหมยนั่นเองนะครับ เปิดทุกวันนะตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นตอนนี้เปิดมา 3 ปีแล้ว กับความอร่อยสูตรต้นตำรับที่มาจากเมืองจีนผ่านการปรับแล้วนะฮะให้เข้ากับคนไทยครับรับรองว่าไก่ที่นี่นะครับจะมีความนุ่มเด้ง แล้วก็แบบ feel สปริงเลยอ่ะ เมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับ วันนี้ก็ต้องยกให้นี่เลยฮะ ไก่ต้มนั่นเองนี่ท่านผู้ชม มันจะมีซอสตัวหนึ่งนะที่เขาราดมา มันจะมีความหวานเบาๆเค็มหน่อยๆ ที่มันจะเข้ากับตัวข้าวได้ดีมากๆเลย น้ำจิ้มของเขามีความลงตัวนะ ไม่เผ็ดจนเกินไป แล้วก็กลิ่นของเครื่องเทศไม่แรงจนเกินไปเข้ากันได้ดี ต่อเลยดีกว่าครับ เป็นไก่ทอดฮะนี่เลย ไก่ดีมาก ตัวแป้งเนี่ยพอกัดพอเคี้ยวไปเนี่ยด้านนอกเนี่ยจะกรอบ ด้านในเนี่ยจะนุ่มมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเองนะ ปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะ ซุปตัวเหมยนั่นเองนะฮะ เป็นซุปมะนาวดองนะครับ ที่ทานแล้วเนี่ยให้ความสดชื่น เจ้าของร้านเก่งมากทำมาได้ดีมาก รสชาติกำลังดี ตัดเลี่ยนได้ดี แล้วก็มีเปรี้ยวตัดเค็มกำลังดีเลย อร่อยมาก ฝากไว้เลยนะครับกับร้านนี้ครับ ร้านข้าวมันไก่ตัวเหมยนะฮะ ตั้งอยู่ที่ซอยวัดยายล่มนะฮะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ วันนี้ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยครับ ชาเขียวจับเลี้ยงน้ำผึ้งนั่นเองนะฮะ ด้วยสมุนไพรจับเลี้ยงครับที่มีรสชาติเข้มข้น หอมน้ำผึ้งครับ ได้ประโยชน์จากสมุนไพรและใบชาเขียวครับ เป็นเมนูผลิตภัณฑ์ชาเขียวผสมปรุงสำเร็จชนิดผงครับ รสชาติชาเขียวเข้มข้นชงง่าย เพียงเทซองครับ ชงกับน้ำร้อนครับ ก็สามารถอร่อยได้กับชาเขียวแก้วโปรดได้ทันทีนะครับ สดชื่นดับกระหายคลายร้อนดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น หาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์แอดชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ไปติดตามกันได้ใน TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าครับ